สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับเหมือน
ในเกมครูนะคะครูที่โหดมากเลย
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
เจ้าตาอยู่ไหนทุกคน
มันอยู่ข้างหลังนี่ไง
ไปว่า ไป แล้ว
ไล่จับเด็กดีกว่าแต่พวกเด็กทำไมไม่ไม่มาโรงเรียน
พี่จ๋าไปเร็วไปช่อนแอบ
นี่เดินจะไปไหนไปไหน มาดิมาดิ
ไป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 
มาดิ Ming Moon ล้มแล้วล้มเหรอ มาดินี่โดนจับแล้วโดนจับ
แล้ว
จับ ปังเรียบร้อยนี่นี่ มีหลานอยู่ไหน นี่เหรออยู่นี่เหรอมาดิมาดิมาดิ แกจะโดนลงโทษไม่เอาไอ้ตัวใหญ่ไปไหนจับน้องมันดีกว่าจับน้องมันดีกว่า จับน้องมันดีกว่า มาดิตายตายแล้ว ตายตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีแล้วไปไหน เอ้ยอย่าปิดประตูเปิดประตูเลยนี่แต่พวกเด็กๆแต่พวกเด็กๆมาดิเจ้าพี่ดีแหละตัวดีเจ้าพี่ดีแหละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปทำอะไรกันตรงนั้น ไปทำอะไรตรงนั้นไปทำอะไรกันตรงนั้นโอ๊ยแสบตาแสบตา แสบตา แสบตา มาดิ มาดิโอ๊ยแสบตา ลบโรงเรียนอะไรเนี่ยเอาเอาถังน้ำเพลิงมาเล่นกันได้ยังไง มาดิเลยไอ้จับได้แต่ตัวนี้ไอ้ตัวตัวเล็กนี่จับยากมาก เฮ้ยเฮ้ยมุดเหรอมุดเหรอมุดเหรอมาดิ มุดเหรอมาดิฉันจะจับเธอได้ ฉันจะจับเธอ เฮ้ย เสร็จฉันเสร็จฉัน เสร็จฉัน เสร็จฉัน อ่าเพชฌฆาตหมุนติ้ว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  หมุน จับหมุนหมุนจับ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 หมุนเปี้ยงนี่ทุบไปเลยโอ้ยยกพ้นใส่ได้ฉันเหรอ ไปไหนโอ้ยมองไม่เห็น โอ้ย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 ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยฉันมองอะไรไม่เห็นเลย ไปไหนกันเนี่ย จะไปแอบตรงไหนกันซ่อนแอบเหรอ คิดแล้วว่าโรงเรียนเนี่ย ฉันรู้ทุกซอกทุกมุม
ก็ไม่ได้
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะตามหาเธอจนเจอแน่นอน
ว้าว
เธอไปตรงไหนฉันรู้หมด เฮ้ย แล้วฉันจะตามหาตรงไหนตรงนั้นเหรอตรงไหน
หาเขาไม่เจอหรอก
ใช่ใช่
แถวไหน มันอยู่กับบอลอยู่กับบอลอยู่กับบอลมาดิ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 เร็ว ไปไหนไปไหนโอ้ย แสบตาโอ้ย
อย่ารีบไปเอาถังดับเพลิงมาเร็ว
เอ้ย
ไปลบ
มาดิมาดิเลย ซ่อนเหรอ ซ่อนเหรอเฮ้ยจับมัน จับได้แล้ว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 อ้าวหกล้มหกล้ม นี่ไงเจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อย
อะไรหลุด
ไปไปเรียนเลย เราต้องเรียนห้ามโดดเรียนเข้าใจไหมคุณครู ครูพิสมร ฝากเด็กคนนี้หน่อยนะเด็กคนนี้ดื้อมากเลยให้นั่งตรงไหนนั่งตรงนี้เหรอ นะอ้าวอ้าว เด็กที่ไหนเนี่ยคุณครูแสบตาคุณครูมายิ้มอีก
ทำเอง
อ้าวตรงนี้เหรอมานี่เลยไปไหนไปไหนเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไอพี่ชายมันพี่ชายมันช่วยน้องสาวมัน
แล้วนี่
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะขออนุญาตเข้าห้องน้ำนะคะ จะขออนุญาตทำไมเนี่ยฉันเป็นครู อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้เจ้าพี่ชายแหละไอ้เจ้าพี่ชาย นี่แล้วเอ้ยเอ้ยเอาจับจับเด็กที่ไหนมาเนี่ยโอ้ย ไปเลย จับน้องมันดีกว่าจับพี่มันไม่ได้เจอแล้วไปไหนเจ้าหมิงนะจ๊ะมานี่มานี่มานี่มาให้ครูพาไปโรงเรียนดีกว่าหกล้มหกล้มนี่อะไร นี่อะไรเป็นไรเนี่ยหกล้มเหรอ พี่ชายมันมาช่วยอีกแล้วอะ พี่ชายมันมาอีกแล้วนี่เฮ้ย เอ้า เธอเป็นใครเนี่ยฮะฉันจะจับเจ้าตัวนี้เฮ้ยจับไม่ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย มานี่เลยนะ
ลุงขา
เธอลุกเดี๋ยวนี้เลยเธอเธอห้ามแกล้งป๋านะโอ๊ยเจ็บตาโอ๊ยเจ็บตาโอ๊ยโอ๊ย
ลุงขา
โอ๊ย ดีหรือเปล่า เรียบร้อยเธอเธอต้องโดนเธอต้องโดน เดี๋ยวเธอจะต้องโดนฉันมาชกอัพสับทุ่มนี่ จับถลายจับพื้น โอ้ยเจ็บตาอีกแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีไร มีไร มีไรเจ็บตาไว้ ของพี่ชายของเจ้าแล้วโอ้ยโอ้ยหลุดไปแล้วโอ้ย จับจับพี่มันนี่แหละจับพี่มันนี่แหละเห็นแล้ว มันล้มแล้วมันล้มแล้ว มันล้มแล้วมันล้มแล้ว ตีเรามันล้มอีกแล้วมันล้มมันล้มแล้วจับไม่ได้ด้วยนะเออ อ่ามาดิเลย ต้องแกล้งทั้งสามมัน นี่ไงนี่เดียนี่เดียนี่เดียไปไหน ไอ้ มันวิ่งเร็วจริง เฮ้ยมันวิ่งเร็วจังเลย ไอ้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  เอ้ยอึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่โดนหรอกโอ้ยเจ็บตา เจ็บตาโอ้ยโอ้ยเจ็บตา โอ้ยนี่แหละครับเรียบร้อยโดนแล้ว พี่เจ้าต้องโดนเจ้าจะออกมาจากข้างในไหม
ไอ้ตาฉันอยู่ไหน
เจ้าจะออกมาจากข้างในไหม ฮะ นี่ล่ะ ออกมาไหม นี่พี่เจ้าอยู่นี่นะนี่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  นี่นี่นี่ เจ้าจะโชว์ตูดตรงนี้ไม่ได้นะ นี่ดูดูพี่ของเจ้านะ นั่นนั่นไปดูพี่สินี่นี่ เรียบร้อยเออจะจับได้แล้ว เออเตรียม ท่า เพชรฆาตเอออืมเออเขย่าเขย่าเขย่าเป็นไงเป็นไงอี อีไม่โดนฉันหรอกเขย่า หรือ ตาสไลด์ตูด ตาสไลด์ตูด ไอ้น่ะได้ยินเหรอ โอ้ยฉีดจนหน้าขาวไปหมดแล้ว เอ้ย อีเอ้ยไอ้ ไอ้ ไอ้ นี่นี่เรียบร้อย เป็นกันไงบ้างสนุกกันไหม
สนุก
แมปนี้สนุกมากเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย